ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆดีนะล่ะ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจผมเอง และในเวลานี้นี่เองนะครับเป็นเวลา 9 โมงนะครับที่ตู้สุ่มนะครับตัวละคร 5 ดาวตัวใหม่มาแล้วครับผมถัดจากบูม่าเลยนะครับเมื่อเวลา 8 โมงเป็นบูม่านะแต่เวลา 9 โมงนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวละครอย่างชินละนะครับเป็นอนิเมะนะครับหรือเป็นตัวละครพระเอกนะครับจากอนิเมะเรื่องนะครับ Fire Force นั่นเองครับผมจะเป็นตัวละครชินละนี่เองนะครับที่มาในตู้สุ่มครั้งนี้นะครับอยู่ในรูปแบบของ 5 ดาวนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะมาทำการรีวิวกันเลยสำหรับตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยดูในส่วนของโปรไฟล์ก่อนนะครับโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวที่ใช้รีวิวนะครับเป็นเลเวล1นะครับ speed นะครับหรือระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 7 วินะครับระยะอยู่ที่ 25 นะครับ damage อยู่ที่ 100 เลยครับผมงั้นเราก็จะไปเริ่มรีวิวกันเลยคาถาแยกเงา โอเคครับเพื่อนแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในด่านนะครับของแวมไพร์นะครับหรือโลกของโจโจ้กันแล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะใช้ในการรีวิวนะครับตัวละครอย่างชินละตัวนี้นี่เองนะครับผมตัวละครนี้นะครับวางเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่ 500 กันเลยนะครับก็ถือว่ายังเป็นตัวละครที่วางเริ่มต้นได้อยู่นะครับงั้นเราก็จะเริ่มวางกันเลยแล้วกันนะครับดูกันว่าตัวนี้เดี๋ยวนะจะโจมตีเฉพาะจุดเหรอครับว้าว งั้นผมจะโจมตีตรงไหนเนี่ย อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับโจมตีเป้าอ๋อเดี๋ยวไม่ใช่เป้าหมายเดียวครับแต่เป็น Full AOE นะครับขออภัยด้วยดูเหมือนว่าตัวนี้นะครับจะเป็น Full AOE เริ่มต้นเลยนะครับแหมเริ่มอยากจะเห็นใน2ตัว skill แล้วนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 100 เลยครับน่าจะจริงๆผมแอบคิดไว้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีสถานะตีติดไฟด้วยนะครับเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยพี่แกนะครับใช้พลังไฟแบบแทบจะทั้งตอนหรือทั้งเรื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าตัวละครนี้ไม่ใช้พลังไฟนะครับก็แทบจะแบบว่าไม่มีพลังอะไรให้ใช้แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวละครนี้นะครับต้องแบบว่าตีติดไฟแล้วล่ะดูในส่วนของตัว skill เลยนะครับมันมาแล้วดูครับปึ๊บ เตะใช่ไหมนะครับเป็นการโอเคนะครับคล้ายๆแบบเต้น B-boy เตะแบบนี้เลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมไม่ตาย มันเขียนว่า AOE ไม่ใช่เหรอผมนึกว่ามันต้องตายพร้อมกันอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน full AOE ก็จริงครับ แต่มันเตะตัวหน้าก่อนถูกไหม คือตัวหลังอ่ะมันเพิ่งมานะครับ แล้วดูเหมือนว่าการ cooldown นะครับล่อไปอยู่ที่ 7 วิด้วยกันเลยเพื่อนๆถือว่าใช้เวลานานแพงแพงนานจะจัด <laughs> ไม่จะแพงจัดนานจะจัดเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับโอเค ตอนนี้มาถึง 2 ตัวแล้ว ผมจะวางในส่วนของบลูมาฟาร์มเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปบลูมานะครับไปคลิปที่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าในส่วนของชินระกับบลูมาเนี่ยจะได้ลงคลิปไหนก่อนกันนะ <laughs> โอเค อ่ะเตะไปครับ การควงก็ยังถือว่าดูดีนะครับ ดูเหมือนว่าการอัพขั้นต่อไปสำหรับชินระนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 750 นะครับ damage ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ 250 ก็ยังถือว่าเฉยๆอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้แบบว้าวอะไรมากนะเพื่อน ในส่วนของตรงนี้เรา อัพบูมาก่อนก็ได้หาเงินก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ในส่วนของชินระเดี๋ยวผมน่าจะเริ่มอัพอีก wave หน้านะครับผม เราดูในส่วนของตัว skill ไปคลิปวิดีโอตัวนี้อาจจะไม่ได้มีการตัดต่ออะไรที่มากนะเพื่อนๆโอเค ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับ โอเคเอามาเดินมา เดินมาให้เตะสิครับ เตะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมอยากเห็นการเตะแบบชัดๆอ่ะปึ๊บเป็นไง ควงอย่างนี้เหรออ๋อใช่ใช่อารมณ์คล้ายๆกับซันจิเลยฮะควงเตะนะครับ อ่ะฮะ ต่อมาตอนนี้เงินน่าจะมีพอแล้วนะครับ ถ้าเกิด next wave ตอนนี้นะครับ ผม auto skip อยากออกโอเค auto skip ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดข้าม wave มีเงินพอใช่ไหม โอเคนะครับ เราจะเริ่มอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อัพมานะครับสำหรับขั้นที่1นะครับ ตอนนี้มี damage ที่ 350 นะครับ ระยะนะครับยังระยะเพิ่มขึ้นนะครับ 3 หน่วยด้วยกันก็คือตอนนี้อยู่ที่ 28 แล้วนะครับ speed เนี่ยเอาจริงแอบช้าไปแบบมากๆเลยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าการอัพขั้นต่อไปนะครับจะใช้เงินอยู่ที่ 1,400 นะครับ damage เนี่ยแลกมาเพียงแค่ 600 เท่านั้นเอง ผมก็รู้สึกว่ามันแพงไปจริงๆนะเพื่อน แล้วตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตีติดไฟหรือเปล่านะเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้มันสามารถ one shot ได้นะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าติดไฟหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะติดไฟนั้นเพื่อน เพราะว่าเกิดถ้าแบบว่า skill ไฟอลังการขนาดนี้ไม่ติดไฟก็กระไรอยู่ โอเคในส่วนตรงนี้ ยังไม่ข้าม wave อุ้ยอัพบูมาไม่ทันไม่เป็นไรอัพบูมาไม่ทันไม่เป็นไรแต่เงินไม่พอฮะเงินไม่พออัพชินล่า โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 1,400 แล้วนะครับผมจะอัพขั้นต่อไปเลยละกันใช้เงินอยู่ที่ 1,400 ใช่ไหมจัดไปครับผมตอนนี้นะครับอยู่ขั้นที่ 2 ด้วยกันนะครับดูเหมือนว่าตัวละครนี้นะครับจะอัพได้ประมาณ4ถึง5ขั้นไม่น่าจะถึง 5 ขั้นนะครับน่าจะประมาณ 4 ขั้นนี่แหละตัวนี้เอาจริงผมรู้สึกว่าก็ยังไม่ว้าวนะ ถึงแม้จะอยู่ขั้นที่ 2 แล้วนะครับดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราอัพขั้นที่3นะครับแอนิเมชันการโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพื่อนๆนะครับก็จะเปลี่ยนไปดูซิว่าถ้าเกิดขั้นที่3เนี่ยไม่โอเคนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแถมผมเรียกว่าตัวแถมของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะครับเป็นตัวที่แบบไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับแค่ทำมาแบบแถมๆเฉยๆนะครับแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ผมรีวิวมานะบูมาเนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเหมาะการลง Infinite Mode นะครับผมแต่ในส่วนของชินระเนี่ยอาจจะเน้นลง story นะครับสำหรับมือใหม่ก็ว่าได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้ใช้เงินอยู่ที่ 1,900 เลยเหรอครับการอัปเดตถือว่าแพงจะจัดนะครับในส่วนของขั้นที่2นี้ระยะนะครับลืมให้ดูเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่31นะครับ speed ยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ damage เนี่ยอยู่ที่950กันแล้วนะครับผมอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 1,900 ก็จัดไปเลยครับผมตอนนี้ก็ยังคงเป็น Full AOE นะครับ damage ที่ทำได้อยู่ที่ 2,350 นะครับระยะกับ speed ยังคงเท่าเดิมโอ้ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะครับจะเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็กระแทกลงมาที่พื้นนะครับผมรู้สึกคล้ายๆกับตัวละครอะไรนะ ตัวละครอะไรนะที่แบบมาจากอนิเมะเรื่องคนเก่งฟ้าประทานนะคล้ายๆกันเลยอ่ะคือโดดปุ๊บกระทืบลงมานะครับต่างกันแค่ตัวไอ้พวกแบบหินที่มันเนี่ยเห็นไหมมันต่างกันแค่เองอันนี้เป็นหินติดไฟเหรอเป็นหินหรือเป็นไม้ติดไฟนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัว skill นะครับดูชัดๆนะครับกระโดดปุ้มแทกพื้นนะครับ เดี๋ยวถอยมาไกลๆนิดนึงนะครับอยู่ที่7วิมันถือว่านานนะเพื่อนๆสำหรับผมอ่ะกระโดดครับปุ๊บกระแทกพื้นประมาณนี้นะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงินที่ฮัลโหล 8,500 เพิ่งดู ลืมดูเลย 8,500 เลยเหรอ damage ที่ได้นะครับพุ่งไปอยู่ที่409อยู่ที่ 4,900 เลยเพื่อนถือว่าแพงใช่มันแพงโอ้โหเพราะว่าอย่างนี้นี่เองครับบูม่าเนี่ยที่ว่ามานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับหรือตัวละครที่มาใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าใช้เงินมากเลยนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่บูม่านะครับถึงอัพได้หลายขั้นขนาดนี้นะครับโอ้ ผมว่าบูม่าไปเรื่อยๆเลยอัพถึงขั้นที่ เท่าไหร่เนี่ยต้องใช้เงินอยู่ที่ 8,000 อ่ะแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีในส่วนของตัวแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะวางในส่วนของอะไรก่อนดี ผมวางในส่วนของฟิเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นตีตัวแอร์ไม่ได้นะโอเควางฟิเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะปุ๊บปุ๊บ ฟิเซอร์ตีมาฟิเซอร์ตีฟิเซอร์ตีอ่ะฟิเซอร์ยังถือว่าตีได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะตั้งฟิเซอร์เป็นอันนี้แล้วกันนะโจมตีตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับแบบนี้นะครับในส่วนของบูม่านะครับจริงๆผมควรวางฟิเซอร์ไกลกว่านี้นะใช่ปะพอรู้สึกว่ามันจะแบบไม่เห็นชินร้ายแบบเต็มที่อ่ะเพื่อนๆวางฟิเซอร์บริเวณนี้แล้วกันนะครับ วางฟิเซอร์แล้วก็ให้ตั้งตีเฉพาะตัวที่อ่อนแอนะครับ อ่อนแอ damage 300อ่ะฟิเซอร์เคลียร์ไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเคลียร์ตัวแอร์นี้ได้ผมจะขายฟิเซอร์ตรงนี้ทิ้งเนาะเพราะว่ามันบังในส่วนของตัวชินละนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 8,500 ผมนี่ปวดหัวเลย <laughs> ใช้เงินแพงจัดนะครับดูว่าเดี๋ยว อ๋อมันเป็น power 2 ผมตีได้อยู่ผมอัพถึงขั้นที่3แล้ว โอเคผมเคลียร์ตัวแอร์หมดแล้วใช่ไหมอ่ะเคลียร์ตัวแอร์เรียบร้อยนะครับผมขายไปนะครับโชว์ความสามารถของชินละแบบเต็มที่เลยนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 8,500 นะครับย้ำหลายรอบมากเลย <laughs> คือราคามันแพงมากขาดอยู่ที่ 1,000 อ่ะตอนนี้ต้องมีเงินนะครับ โอเคในส่วนของตัวนี้ผมน่าจะไม่ได้อัพบูมาอีกแล้วถ้าเกิดข้าม wave เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 8,000 แล้วนะครับขาดอยู่ที่ 430 กว่าเหรียญนะครับ โอเคนะครับอีกจึงหนึ่งครับถ้าเกิดคิวอีกทีนึงน่าจะได้ปะ อ๋อตัวโคนมาน่าจะสามารถ one shot ได้นะครับเพราะว่า damage ของเราเนี่ยอยู่ที่ 2,300 เลยนะครับ และดูเหมือนว่า โอเคผมไม่สามารถดูได้เลยว่ามันติดไฟไหมอ่ะ ตอนนี้เรามีเงินพอแล้วนะครับอัพขั้นสุดท้ายเลยขั้นที่4นะครับอัพมานะครับเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ max แล้วนะครับเรามาดูในส่วนของ full นะครับสำหรับเลเวล1นะครับ damage ที่ทำได้อยู่ที่ 7,250 นะครับผม speed อยู่ที่ 7 นะครับถือว่านานนะครับยอมรับเลยว่าถ้าเกิดอยู่ที่ระดับ 7 เนี่ยผมบอกเลยว่านานนะครับแต่ระยะเนี่ยอยู่ที่ 34 เลยนะครับผมและตัวนี้ไม่สามารถตีตัวแอร์ได้นะครับตีพื้นเป็นหลักเลยเพื่อนนะครับโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเฉยๆอยู่นะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากนะครับแต่ skill เนี่ยบอกเลยว่าเท่นะครับ คล้ายๆกับคนเก่งฟ้าประทานนะครับมันโดดขึ้นไปแบบนี้มันเหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างกันมากนะครับ โอเคสำหรับภาพรวมนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางแบบกระจายกันนะเพื่อนให้เพื่อนแบบเห็นตัว skill แบบสวยงามนะครับอ่ะวางประมาณนี้กระจายกันอยู่นะครับอันนี้ก็ up สักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ up พอแบบว่านี่อ่ะ up พอนี้ครับก็จะนี่เลยนะครับขั้นที่1นะครับสำหรับแอนิเมชันนะครับ จะเป็นไฟแบบนี้ครับปุ๊บไฟควงเตะทั่วไปนะครับเห็นไหมควงเตะไฟนะครับอะไรคือควงเตะไฟ <laughs> ควงไฟเตะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการทุบพื้นนะครับหรือกระแทกพื้นนะครับคล้ายๆกับตัว max สุดเลยนะครับสำหรับตัว skill นะครับและการรีวิวนะครับในส่วนของชินละนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม